ท่านผู้ชมคงรู้จักคลาวด์กันดีใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น Google หรือ Amazon และในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาที่บริษัทนิพาเทคโนโลยีค่ะ เป็นบริษัทที่ให้บริการ Private Cloud และ Public Cloud แห่งแรกในประเทศไทย เรามาดูกันนะคะว่าเขามีแผนพัฒนาบริษัทอย่างไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และบุคคลที่กิฟจะมาพูดคุยด้วยในวันนี้ก็คือ บุคคลผู้อยู่เบื้องหลังการดูแลเทคโนโลยีทั้งหมดของบริษัทนิพาเทคโนโลยีค่ะ นั่นก็คือพี่เต็กนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะงั้นก่อนอื่นเลยนะคะกิฟอยากจะให้พี่เต็กแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่อยู่ตำแหน่งไหนฝ่ายไหน
ครับ
แล้วก็แนะนำบริษัทนิพาเทคโนโลยีให้ท่านผู้ชมรู้จักกันสักเล็กน้อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเต็กนะครับชาญศิลป์ชิ้นประเสริฐครับปัจจุบันดูแล ที่บริษัทนิพาเทคโนโลยีครับตำแหน่ง CTO ครับ บริษัทเราเป็นบริษัทที่ วิจัยค้นคว้าแล้วก็พัฒนา product เกี่ยวกับเรื่อง Cloud มาครับ
อืม
โดยที่บริษัทเรามีทั้ง Public Cloud ที่ให้บริการอยู่ครับแล้วก็ส่วนที่เป็น Private Cloud ที่ให้บริการกับองค์กรใหญ่ๆครับ
ค่ะแล้วก่อนที่พี่เต็กเนี่ยจะมาทำงานที่บริษัทนิพาเทคโนโลยีเนี่ยคุณพี่เต็กเคยเรียนจบอะไรมาแล้วก็มาทำงานสายนี้ได้ยังไงคะแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ
ครับ ครับ ผมจบจากมัธยมกับประถมที่อัสสัมชัญ ตรงบางรักเนี่ยแหละครับแล้วก็หลังจากนั้นใช่ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปศึกษาต่อที่ลาดกระบังครับ
อ๋อใกล้ๆนี้เลย <laughs> อ่า
วิทยาคอมลาดกระบังครับ ครับเกี่ยวกับเรื่องไอทีโดยเฉพาะครับ หลังจากนั้นตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ครับที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับเกี่ยวกับเรื่อง IT Management ครับ
ค่ะแล้วอ่ะก่อนที่มาทำที่นี่นี่เคยทำงานที่อื่นมาก่อนไหมคะหรือว่าที่นี่แบบว่าทำตั้งแต่เรียนจบมาเลย
อ๋อเคยทำงานมาหลายที่ครับ
อ่า
ผมเคยทำงานในองค์กรขนาดใหญ่กว่านี้มาเหมือนกัน เคยตั้งบริษัททำซอฟต์แวร์เฮาส์มาด้วยค้รับ
โอ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเรื่องของการ research แล้วก็ค้นคว้าเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกว่าเดิม
อื ม
ครับตั้งแต่ตอนเรียนนะครับผมค่อนข้างสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานที่ผมจะทำทุกวันนี้พอสมควรครับตั้งแต่ที่ ฝึกงานปีหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมไปฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่งเพื่อที่ว่า เราจะได้เรียนรู้ในโลกของการทำงานก่อน
อืมค่ะ
จนไปถึงปี2แล้วก็เริ่มเรียนรู้ในแง่ของเทคโนโลยีมากขึ้นในเชิงลึกมากขึ้นจนไปถึงปี3ปี4เราก็เริ่มทำงานจริงจังได้เข้าไป สู่โลกการทำงานจริงๆที่อยู่นอกเหนือมหาวิทยาลัยครับหลังจากนั้นก็เป็นตัวที่คอยเปิดโลกให้ผมแล้วก็ทำให้ชีวิตมันวิ่งไวกว่าคนอื่นครับ
อืมค่ะงั้นคุณพี่เต็กออกตัวมาบอกว่าชอบการ research และการพัฒนามากๆเลยถ้าอย่างนั้นทำไมคุณพี่เต็กถึงเลือกมาทำงานที่นี่คะเพราะว่าที่นี่จะต้องมีอะไรน่าสนใจน่าท้าทายใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับคือส่วนหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเกี่ยวกับเรื่องระบบ
อืม
Cloud ครับแล้วก็ มันเป็นคำถามในใจเสมอว่าสิ่งที่มันดีขนาดนี้มันมีเบื้องหลังการทำงานยังไงบ้างครับจนเมื่อสมัยก่อนเมื่อเรายังมีอายุไม่เยอะมากเงี้ยครับแล้วก็พยายามศึกษาพยายามค้นหาวิจัยมันว่าหลักการทำงานเบื้องหลังมันเป็นยังไงมันก็เลยเปิดโอกาสให้เราได้ไปเรียนรู้ในแง่ของการเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับหนึ่งการทำงานของ coding การ tuning performance รวมไปถึงการทำงานใน level infrastructure ว่าการทำงานเป็นยังไงในเชิงเบื้องลึกของมันครับ แต่สิ่งที่จะบอกก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งที่เราอยากจะทำมันคือความชอบของเรา
อืมค่ะ
มันคือจุดที่เราอยากจะไปครับคราวนี้การมาทำงานที่นี่ก็คือเปรียบเสมือนกับคนที่มีเป้าหมายตรงกัน
อืม
เราอยากจะทำงานที่มีเป้าหมายเดียวกันมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันนะครับเราก็เลยได้มาร่วมงานกันครับ
ค่ะ อืมค่ะงั้นตอนนี้ในส่วนขององค์กร นิพาเทคโนโลยีเนี่ยมีแผนพัฒนาอย่างไรในปัจจุบันบ้างคะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆครั้งที่เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีการแก้ไขยังไง
ครับเดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนครับคือที่พานเทคโนโลยีเนี่ยครับจะมีส่วนที่สำคัญอยู่หลายส่วนนะครับแต่ในแง่ของเรื่องของเทคโนโลยีครับจะแบ่งเป็นประมาณ3ส่วนใหญ่เป็นส่วนหลักครับก็คือส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของ innovation ครับคือเราจะมีทีมในการพัฒนา innovation ใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอครับซึ่งทีมนี้ก็จะได้ผลลัพธ์คือการ
อืม
research ของ innovation ขึ้นมาครับส่วนที่2ก็คือเมื่อ innovation ถูกพัฒนาไปแล้วจะถูกส่งมอบให้กับ ทีมที่เป็น developer ในการพัฒนาหรือต่อยอดจาก
อืม
innovation ที่เรา research เข้ามาครับ เมื่อ product ถูก implement ไปแล้วหรือถูก deploy ไปแล้วเราก็จะมีทีม operation หรือทีม support เนี่ยครับเข้ามาคอยดูแลเพื่อให้งานทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ smooth ทั้งหมดครับ ส่วนเรื่องทีม developer เนี่ยครับเราก็มีการขยายทีมเพิ่มขึ้นมากมายซึ่งตอนนี้ เราจะแบ่งเป็น สามส่วนใหญ่ๆคือส่วนแรกคือที่ดูแลเรื่องของ Product กับเรื่องของ requirement รวมถึงการจัดหาจัดบริการจัดเขาเรียกไง จัดงานต่างๆครับให้กับ developer ครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือส่วนที่ทีม Dev เองฉะนั้นทีม Dev จะได้ requirement ที่ชัดเจนมาจากทีมแรกก่อนครับทีมแรกก็คือจะมีหน้าที่ทำยังไงได้ให้ requirement ทุกอย่างมันครบถ้วนสมบูรณ์ครับแล้วส่วนทีมสุดท้ายคือทีม tester ครับคือต้อง make sure ว่า requirement ที่
อื ม
dev เข้าใจ tester เข้าใจด้วยแล้วก็มีกระบวนการ test ที่ถูกต้องครับมีการ improve ในการ test ที่ดีเพื่อให้ product ออกมาปัญหาได้น้อยที่สุดครับ ที่ผ่านมาคือเราเจอปัญหามาหลายอย่าง เรามองว่าโครงสร้างขององค์กรแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับที่นิภาก็ต้องมีโครงสร้างองค์กรแบบหนึ่งครับสำหรับที่อื่นอาจจะเป็นแบบอื่นนะครับ แต่ของเราเจอปัญหาแล้วเราก็แก้มาตลอด แล้วเราก็ เอาสิ่งที่เป็นปัญหามาแก้ไขแล้วก็พัฒนาต่อครับอย่างพอแชร์ให้ฟังก็คืออย่าง ที่ผ่านมาคือเราอาจจะมีการทำในแง่ของ Product ที่เป็น Public Cloud ขึ้นมา แต่เรากระโดดมาทำส่วน Private Cloud ในองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งค่อนข้างใหญ่มาก
อื ม
มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถ ขยายทีมที่เกี่ยวกับเรื่อง tester ได้ทัน โอเคเรารู้จุดอ่อน
อืม
เรารู้ปัญหา สิ่งที่เราทำก็คือเราแค่เอา วิธีการแก้ไขปัญหามารีบลงมือให้ทันที เพื่อที่ว่าเราจะได้ก้าวไปถึง step ต่อไปได้ไวขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้ใน บริษัทนี้เนี่ยมีพนักงานประมาณกี่คนคะ
ที่จริงบริษัทนี้แบ่งมีประมาณเกือบ100คนครับ
อ่า
แต่แบ่งเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนที่ทำ digital marketing ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ส่วนที่เป็น cloud ก็ประมาณ 50 คนครับ
อืมก็แบ่งหลักๆเป็นสี่ทีมอย่างที่พี่เต็กได้อธิบายเลยใช่ไว้เลยใช่ไหม
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีจะมี 4 ทีมครับแต่จะมีทีม Product กับทีมเซลล์อีกครับ
ค่ะ
ถ้าจริงๆรวมเป็น 6 ครับ
อืม ค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะที่นี่เนี่ยมีการบริหารดูแลพนักงานควบคุมพนักงานยังไงบ้างคะ
สำหรับทุกๆทีมนะครับเราจะต้องมีสิ่งที่ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันภายในทีมก่อนก็คือเรื่องเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารกับ การกล้าแสดงออกในความคิดเห็นของตนเองครับทุกคนควรจะต้องมีความเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น
อื ม
ฉะนั้นมันจะทำให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ มีความสามารถหรือมีความกล้าในการกล้าแสดงออก เพื่อที่จะไป
อืม
discuss กับรุ่นพี่ ในอีกมุมมองหนึ่งคือรุ่นพี่ก็จะเป็นการตรวจสอบตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรามั่นใจมันถูกต้องจริงหรือเปล่าครับ
อื ม
ฉะนั้นในแง่ขององค์กรคือผมจะเน้นในการ communicate ในการสื่อสารให้อย่าง
อืม
ใกล้ชิดที่สุด เพื่อที่ว่าผมไม่อยากให้มันพลาดในจุดที่ เราแก้ไขไม่ได้แล้วครับ ฉะนั้นอย่างเช่นมีปัญหาเราควรจะมาบอกกันก่อน ถูกต้องไหมครับเราไม่ควรจะต้องรอให้ถึง deadline แล้วเราค่อยมาบอกครับ
ก็คือเป็นเน้นเกี่ยวกับการสื่อสารกันละกันใช่ไหมแบบว่าคนที่เด็กกว่าก็เน้นเรื่องการกล้าแสดงออกแล้วคนที่โตกว่าก็เน้นเรื่องการรับฟังอะไรประมาณนี้แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษไหมคะที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อที่นี่มีค่อนข้างเยอะเลยครับก็
อ๋อ
คือปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นทีมแต่ละทีมก็จะมีวิธีการทำงานของแต่ละทีมแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นทีม dev ก็จะมีการทำ Agile ก็คือจะมีเรื่องของ flow ในการทำงาน Sprint Planning การทำ grooming แล้วก็เรื่องของ requirement ต่างๆครับอันนี้ ผมมองว่าทุกองค์กรต้องมีอยู่แล้วครับเพื่อให้
ค่ะ
Business มัน run ต่อไปได้ครับแต่ในแง่ของความยากก็คือเมื่อแต่ละทีมที่จำเป็นต้องสื่อสารซึ่งกันและกัน เราจะทำยังไงให้หนึ่งปัญหามันสามารถแก้ไขได้โดยตรง ฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยต้องเน้นย้ำกับทีมทุกทีมว่าการสื่อสารสำคัญ ส่วนที่ 2 ก็คือเราจะทำยังไงให้แต่ละทีมน่ะสามารถทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ
อืม
ตรงนี้คือเราก็จะมีการ มีเครื่องเล่นบางอย่าง
เครื่องเล่น
เช่นยกตัวอย่างเช่นแบบช่วงเวลาเลิกงานอย่างเงี้ยครับทีมเขาก็จะมีเพย์สี่มาเล่น
ค่ะ
หรือ Nintendo Switch มาเล่นอย่างเงี้ยครับหรือแบบบางทีมก็จะมีแบบตอนเย็นเงี้ยก็มายก
เพซี
weight มา sit up ซึ่งแบบก็แล้วแต่หลากหลายสไตล์แต่ก็คือช่วงที่ทุกคนได้พักผ่อนช่วงที่คนได้ทำอย่างอื่นที่นอกจากงาน มันก็จะทำให้แต่ละคนรู้จักกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีวงดนตรีอยู่ด้านหลังด้วย ก็คือเราก็จะมีการจอยของแต่ละทีมครับเข้ามาเล่น คนนึงเล่นกีตาร์ได้ก็เข้ามา คนนึงเล่นเบสได้ก็เล่น
ค่ะ
คนนึงเล่นกลองได้ หรือคนนึงร้องเพลงได้อย่างเดียว คือมันทำให้คนที่ไม่รู้จักกันอ่ะ อย่างน้อยเข้ามาเจอกัน เข้ามี activity ร่วมกันทำให้พลาทำงานเนี่ยมันสามารถคุยกันได้ง่ายขึ้นครับ
ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ผ่านกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สังเกตดูรอบๆนี้นี่มี อุปกรณ์เยอะมากค่ะมีทั้ง เวทแล้วก็มีกลองอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
แล้วก็มียืนทำงานด้วยครับสำหรับใครเบื่อๆครับ
<laughs> ยืนทำงาน
นั่นแหละครับส่วนใหญ่ก็จะมีโต๊ะสำหรับยืนทำงานครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีจอมาเรียงตรงนี้ครับทุกจอใครเบื่อก็มายืนทำงานดูมุมไอคอนสยาม
เออเผื่อ ปวดหลังนั่งนานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
มีหลายคนครับเข้ามายืนทำงานกันครับ
โอ้โอ้เก๋ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่ามุมที่มองไปก็คือจะเป็นมุมเรือกับแม่น้ำแล้วก็ไอคอนสยามบางทีการที่คนได้มองบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่อยู่แต่ในห้องที่ปิดแคบอย่างเงี้ยมันจะทำให้จินตนาการของเขาอะหรือการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นครับ
อืมค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะก็ถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณที่บอกว่าตอนเนี้ยบริษัทเนี่ยกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมคะแปลว่าตอนนี้ก็กำลังรับสมัครพนักงานเพิ่มอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะก็ยังขาดทีมไหนมากน้อยแค่ไหนคะแบบว่ามีความต้องการ
ครับ ใช่ครับ ที่จริงเราขาดทุกทีมเลยนะครับตอนนี้คือเป้าของเราคือเราจะขยายทีมเป็นเท่าตัวเหมือนกันครับ
อืม
ใช่ครับก็ตั้งแต่ทีม dev ก็ตอนนี้คืออยากได้ senior dev
ค่ะ
ที่ค่อนข้าง challenge พอสมควรเพราะว่าสิ่งที่เราทำค่อนข้างยากแล้วก็แปลกใหม่
อืม ค่ะ
ฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของหลายๆอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้ มาเรียนรู้ด้วยกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยาก จะให้ทุกคนที่สนใจเข้ามาร่วมกันก็คือเป้าหมายเดียวกันเราอยากทำอะไรที่มันรู้สึกว่า มัน innovate บางอย่างที่ไม่เหมือนใครครับที่มันเป็นสิ่งที่ยากแต่เราทำมันให้มันง่ายด้วยการเขียนโค้ดของเราเนี่ยแหละครับด้วยการ
อืม
research ของเราเนี่ยแหละครับรวมไปถึงเราก็รับในแง่ของทีม Operation แล้วก็ทีม Innovation ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Infrastructure ครับแต่เราจะเน้นไปทางเรื่องของการ research มากกว่าแล้วก็เน้นในแง่ของการเขียนโค้ดแต่เป็นโค้ดฝั่งเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำ automation บางอย่างครับคือที่นี่อ่ะ developer ไม่ใช่เขียนโค้ดแค่อย่างเดียวคือทีม ทีมที่ดูแล Infra เนี่ยก็เขียนโค้ดด้วยครับ หลาย ๆ อย่างเรา automation ไปประมาณมากกว่า 60-70%เหมือนกัน เพื่อลดแรงงาน ลดงาน routine บางอย่างเข้าไปครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกฎเกณฑ์การรับสมัครของที่นี้เนี่ยเปิดกว้างแค่ไหนคะจะต้องแบบว่าอือหือภาษาเก่งโทอีกเก่งหรือว่าจะต้องเน้นภาษาไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเป็นทีม Infrastructure ครับ เราจะใช้ภาษา Python กับ Bash กับ Bash Script แล้วก็
อืม
Ansible ครับถ้าเป็นทีม Developer เราจะใช้ Node.js ที่เป็น TypeScript ครับ แล้วก็ใช้ Vue.js ทำ Front End ครับ ส่วนมีบางส่วนที่ทำเป็น Go ครับ แต่เราก็ จะมีน้อยครับ เป็นโปรเจกต์ที่ทำเป็น Go ครับ
อืม
ครับ
แล้วจะต้องจบสายตรงมาเลยไหมคะหรือว่าที่นี่เนี่ยมีการรับสมัครยังไงบ้างว่าแบบว่าจะต้องมีการ test ก่อนไหมคะ
ที่จริงที่นี่เปิดรับพอสมควรนะครับ ที่นี่จะมีการ test ง่ายๆ ที่เรียกว่าจดง่ายมากๆ
ง่ายง่าย ง่ายจริงเหรอคะ
คือที่นี่เราคุยกันในทีมว่าเออถ้าเรามีคนมาสมัครใหม่เนี่ย มันจะมีอยู่2อย่างที่เป็นเกณฑ์ในการรับของเราก็คือ
อืม
1 คือ skill พื้นฐานได้สามารถเรียนรู้ได้ตนเองได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถเรียนรู้ได้ตนเองได้นั่นหมายความว่าทีม งานของทีมก็ไม่ load หนักมาก แต่เขาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่เอาความรู้ของทีมที่มีอยู่เดิมมาต่อยอดให้เขาเก่งขึ้น
อื ม
อันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญ อย่างที่สองคือเข้ากับทีมได้ไหม culture เข้ากับทีมได้ไหม เพราะว่าการทำงานนอกจากที่เราจะเขียนโค้ดได้แล้ว การทำงานร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง อย่างที่ผมบอกครับ
ค่ะ
คือถ้ามีปัญหาเราควรจะต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่เก็บงำปัญหาไว้ครับ ฉะนั้นกระบวนการเลือกคนที่เข้ามาร่วมเข้ามาในทีมเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันครับ
อืม ค่ะงั้นกีฟขอกระซิบถามแทนท่านผู้ชมที่กำลังสนใจนะคะว่าที่นี่เนี่ยเงินเดือนสตาร์ทเท่าไหร่คะ
ครับ อ๋อที่นี่มีตาม rate ครับตั้งแต่25,000ขึ้นไปครับจนไปถึงแสนก็มีครับ
โอ้ โอ้ โอเคค่ะ
แต่แล้วแต่ความสามารถครับคืออย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดคนที่มีความสามารถมักจะได้เงินเดือนตามที่ความสามารถของเขาถูกต้องไหมครับ ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเราจะให้ตามความสามารถนะครับ
อืมก็คือไม่ได้ปิดกั้นเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ ผมไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดคนที่มีความสามารถผมไม่ปิดกั้นเขาอยู่แล้วผมก็จะรีบ report ตรงไปถึง CEO ทันทีว่า
อือหือ
คนนี้มีความสามารถมี potential ที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเราสนใจไหมอย่างเงี้ยครับ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะคะที่นี่เปิดกว้างมากๆแล้วก็
ครับ
เสนอ อะไรดีๆให้เยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะงั้นประเด็นต่อไปนะคะกิฟอยากจะรู้ว่าสำหรับคุณเต็กเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะกับตลาดโปรแกรมเมอร์ไทยในปัจจุบันว่ามีศักยภาพและมีคุณภาพมากแค่ไหนค่ะ
สำหรับโปรแกรมเมอร์ไทยในปัจจุบันเนี่ยผมมองเห็นว่าภายใน 1-2 ปีเนี่ยครับ โปรแกรมเมอร์ไทยเนี่ยเริ่มมีความพัฒนาที่มากขึ้นกว่าเดิมมากครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าโปรแกรมเมอร์ไทยยังขาดหายไปคือเรื่องของคุณภาพครับเรารู้สึกว่าปริมาณมันค่อนข้างเยอะกว่าคุณภาพที่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าปัญหาจริงๆคือเรื่องของการเรียนการสอนมากกว่า
อืม
คือเราอาจจะมีการเรียนการสอนแต่เราอาจจะไม่เคยทำจริงอาจจะไม่เคยลงมือทำจริงเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องเขียนโค้ดเราไม่รู้ว่า
อืม
สิ่งที่เราพิมพ์ไปเนี่ยทำไมเราถึงต้องทำเราไม่รู้ว่า สิ่งที่เราทำไปมันแก้ไขปัญหาหรือมี Impact อะไรต่อสิ่งนั้นบ้างมันก็เลยทำให้แรงจูงใจหรือว่าสิ่งที่ motivate ให้ developer แต่ละคนเนี่ยครับ ทำงานแล้วแบบไม่ได้มีแบบ สิ่งที่เข้ามาคอยกระตุ้นเขาคอยนำพาเขาไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ผมสังเกตดูนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าความรู้ค่อนข้างหาได้ง่ายครับ
ค่ะ
ในโลกอินเทอร์เน็ตมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะครับที่กว่าเราจะรู้เรื่องหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างยากจนถึงมันก็ต้องอ่าน source code เองหรือไปเรียนรู้เองแต่สมัยใหม่เนี่ยคือมันแป๊บเดียวเราก็หาความรู้ได้แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะเอามันไปประยุกต์ใช้ยังไงตรงนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนครับแล้วก็
ค่ะ
แบบไหนดีที่สุดแล้วก็ฟิตที่สุดสำหรับสิ่งที่มันอยากที่มันควรจะต้องเป็นครับ
อืมก็คือจะต้องเป็นคนที่แบบว่า ค้นคว้าหาความรู้แล้วก็เน้นการปฏิบัติมากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะก็ คิดว่าใน3ปี5ปีนี้อะค่ะอันใกล้นี้ก็จะมีแนวโน้มไหมคะที่ว่าโปรแกรมเมอร์ไทยเนี่ยจะเป็นที่เขาเรียกไงดีเป็นที่ต้องการเป็นความอยากที่เด็กๆในประเทศไทยของเราจะ บอกคุณครูว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ผมมองว่า ถ้าตอนเด็กโตขึ้นอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ผมว่ามีครับเพราะว่า ยุคนี้มันเป็นยุคที่ต้องเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ค่อนข้างบูมมากที่จริงอยากเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันเริ่มมีสักพักละ
อืม ค่ะ
แต่แค่ว่าเด็กๆเนี่ยที่ใฝ่ฝันอยากเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้มีการช่วยเหลือเขาไม่ได้มีการ support เขาในช่วงนี้ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีโครงการมากมายไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศที่คอย
อืม
support เด็กๆไม่ว่าจะต้องเป็นเด็กประถมเด็กมัธยมขึ้นมาจนถึงเด็กมหาลัยให้เข้ามาเป็นโปรแกรมเมอร์ได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ฉะนั้นเรื่องของ environment เนี่ยผมมองว่าพร้อมที่เหลือคือขึ้นอยู่กับว่าการเปิดใจของสภาวะแวดล้อมของเด็กๆเองไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือจะเป็นครูหรือว่าเป็น environment เพื่อนๆเขาเองว่าจะสนับสนุนให้มาในทิศทางเดียวกันไหมผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนเราอยากทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับในตอนเด็กนะถ้าเพื่อนเราอยากทำอะไรแล้วสนใจสิ่งเดียวกันน่ะ เราสามารถเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีได้เพราะว่าเราเหมือนกับ developer กับเพื่อนใช่ไหมเราพัฒนาร่วมกันเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายในจุดเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นทางพี่เต็กเนี่ยมีไอเดียที่จะแบบว่าพัฒนายกระดับอาชีพโปรแกรมเมอร์ยังไงบ้างคะ
เอ่อ ที่จริงมันทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยก็คือปรับวิธีการเรียนการสอนใหม่
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของสื่ออินเทอร์เน็ตสื่อโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาท กับคนไทยค่อนข้างเยอะเขาสามารถหาความ โทษทีครับหาความรู้ได้ง่ายขึ้นหาสิ่งใหม่ๆได้ง่ายขึ้นครับจุดที่จะเป็นจุดที่ยกระดับ โปรแกรมเมอร์ไปอีก step หนึ่งก็คือการที่เราจะเปิดตลาดโปรแกรมเมอร์ให้มีการจ้างงานที่มากขึ้นจากภายใต้อาเซียนหรือว่าประเทศอื่นเข้ามาครับถ้าประเทศรอบข้างเช่นสิงคโปร์หรือว่ามาเลมีความต้องการที่ต้องการโปรแกรมเมอร์ซึ่งขาดแคลนแล้วถ้า คนไทยมีคุณภาพที่ดีครับแน่นอนครับว่าต่างประเทศยิ่งไหลเข้ามาอยู่ประเทศไทยเพื่อจ้างโปรแกรมเมอร์แน่นอนครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นคิดว่าภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของโปรแกรมเมอร์ไหมคะเพราะว่าดูจากที่พี่เต็กพูดแล้วก็ถ้าเราจะต้องไปที่ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ก็ภาษาน่าจะสำคัญหรือเปล่าคะ
ที่จริงมาเป็นโปรแกรมเมอร์อย่างน้อยก็คือต้องอ่านภาษาอังกฤษได้ครับเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ด้วยตนเองการค้นหาความรู้ด้วยตนเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษเสมอครับอย่างน้อยถ้าสื่อสารไม่ได้
อืม
พูดไม่ได้ก็คือต้องอ่านได้แล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่ง
อืม
ที่ควรจะต้องทำให้ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครมีความสามารถในแง่ของอังกฤษมากขึ้นก็สามารถต่อยอดไปทำงานกับ
อืม อืม
บริษัทข้ามชาติได้ครับ
อ่าเหมือนเรามี soft skill ที่นำหน้าคนอื่นไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็กิฟอยากจะให้พี่เต็กนะคะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำงานในสายไอทีหน่อยค่ะ
ครับ ผมรู้ครับว่าบางคนอาจจะทำงานแล้วเหนื่อยครับ
ค่ะ
แต่เราต้องมองถึงจุดประสงค์ว่าทำไมเราถึงมาเป็นโปรแกรมเมอร์กันครับ สำหรับทุกคนที่มีความฝันหรือว่ามีสิ่งที่เราอยากจะทำที่เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วต้องให้ทุกคนยืนบนความฝันนั้นนะครับอย่าลืมว่าในจุดที่เรามาเป็นโปรแกรมเมอร์เรามาทำไม
ค่ะ
เราทำไปทำไมครับเรา ทำแล้วมีความสุขไหมเราต้องมา ตั้งคำถามตรงนี้ก่อนส่วนคนที่อาจจะคิดมองว่าทำไปแล้วเรามีความสุขทางด้านอื่นอย่างเงี้ยครับอาจจะต้อง ลองมาคิดใหม่ว่า จุดที่จะทำยังไงให้เรามีความสุขกับการทำโปรแกรมเมอร์คือในโลกของการเป็นโปรแกรมเมอร์มันมีหลายมุมมองมันไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดอย่างเดียวก็ได้เราอาจจะทำในแง่ของ Automate Test หรืออาจจะทำในส่วนของ Front End ส่วนอื่นหรือเรื่องของ requirement ส่วนอื่นที่จะทำให้เรามาเติมเต็มแต่สิ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนนั่นคือ เราชีวิตการทำงานเรามัน 70% 80% ของการทำงานทั้งหมดฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนทำงานในสิ่งที่เราชอบเพื่อที่ว่า พลังชีวิตเราจะได้ถูกเติมเต็มในตลอดเวลาครับ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะพี่เต็กมีอะไรอยากจะฝากหรือบอกทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ครับก็ที่นิพายังเปิดรับอยู่นะครับ
เปิดรับนะคะ
ใช่ครับตอนนี้เราเพิ่มทีมค่อนข้างมากแล้วก็เราก็มีการเช่าออฟฟิศเพิ่มนะครับยิ่งช่วงนี้ก็คือแบบเราต้องขาดแคลนเลยครับ
ขาดแคลนค่ะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้กิฟก็ต้องขอขอบคุณคุณเต็กมากๆนะคะขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็แชร์ไอเดียใหม่ๆที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่แห่งนี้มากๆค่ะบริษัท
ครับ
นิพาเทคโนโลยีนะคะค่ะองค์กรไหนมีเรื่องราวอยากจะเล่าหรือท่านผู้ชมท่านไหนมีสถานที่ที่อยากให้เล่าเรื่ององค์กรไปบุกไปพูดคุยแล้วก็ส่งข้อความมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ